เมื่อกี้น้องๆมาคุยเรื่อง การ ฌาปนกิจ คนไทยนะครับ แล้วก็เอา ashes กระดูกมาวางไว้ที่โต๊ะเนี้ยนะฮะผมก็นั่งอยู่ตรงเนี้ย ตอนนี้ผมยังรู้สึกได้กลิ่นเลยนะ อาจจะเป็น เหมือนแบบ เป็นความรู้สึกจากข้างในก็ยังได้กลิ่นอยู่ แต่ว่า คืออยากจะเล่าว่า ช่วงหลังเนี่ยได้ข่าวเรื่องคนไทยเสียชีวิตมากพอสมควร ด้วยเหตุผลต่างๆนานานะครับ excess death ที่เกิดขึ้นก็เป็นสิ่งที่แต่ละคนต้องไป พินิจพิจารณาว่าเกิดขึ้นจากอะไร แต่ในกรณีของเราเนี่ยเราก็ทำหน้าที่เต็มที่นะครับ ทำฌาปนกิจแล้วก็สอบถามญาติพี่น้องว่า อยากให้ทำอะไรต่อไป เมื่อกี้ก็ดูว่ามี ของ ที่เหลืออยู่เนี่ยจะส่งกลับไปไหม นะครับ เมื่อย้อนดูแต่ละเคสของคนที่เสียชีวิตก็น่าสงสารเรื่องของชีวิตนะครับ อย่างน้องคนที่เสียชีวิตไป อายุก็ 39 เป็นผู้หญิงนะฮะแล้วทำอาชีพ ที่เกี่ยวกับเรื่องของการนวด อะไรต่างๆนานาเนี่ย รายได้ตอนหลังๆก็ เริ่มมากขึ้นนะฮะอาจจะถึงขั้น วันละ1,000 ดีแรมหรือว่า10,000 บาทก็ได้นะอันนั้นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ เรียกว่า เป็นสิ่งที่ทำให้คนเนี่ยอยากจะมาทำงาน ก็มีทั้งความเสี่ยงนะฮะแล้วก็ reward รายได้ แต่คนที่ ประสบความสำเร็จผมไม่แน่ใจว่ามีมากน้อยแค่ไหนนะฮะ คนที่ เสียชีวิตแบบนี้ก็มีอยู่เป็นระยะที่เราก็ดูแลอยู่นะฮะจนท้ายที่สุดเนี่ยนะฮะก็ เลยเล่าให้ฟังคร่าวๆนะวันนี้ก็เลยจะเอากระดูกของน้องคนนี้อัฐิเนี่ยนะมา ฟังการสวดมนต์เพราะว่าวันนี้วันที่ 1 สิงหาคม เราจะมีพิธีสวดสำหรับวันอาสาฬหบูชานะครับ ผมก็ทำอยู่แบบนี้อยู่เรื่อยๆในกรณีที่มีคนไทยเสียชีวิตผมก็ ในกรณีที่ เป็นคนที่นับถือพุทธนะครับผมก็จะให้มาฟังสวดมนต์นะผมก็จะถามอยู่เรื่อยๆอย่าง คนที่ผมรู้จักผมก็จะถามว่านับถือ ศาสนาอะไรมีความเชื่ออะไร ถ้า ไม่นับถือผมก็จะ ไม่นับถือศาสนาอะไรเลยผมก็จะพยายามทำให้เท่าที่จะทำได้นะฮะหลายคนได้มีโอกาสคุยกันก่อนนะฮะ แต่ในบางกรณีเนี่ยด้วยเหตุผลของการบริหารจัดการจะต้องทำ ตาม local custom นะครับก็ต้องทำไปนะฮะนี่ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆแล้วก็ทำอยู่เรื่อยๆนะครับ